เห็นภาพยังครับ แล้วที่คุณบูมบอกว่า เนี่ย คุณบูมอยากใส่เพิ่มขยายประโยคไป ถ้าคุณบูมอยากถามก็ถาม what อย่างเงี้ย ถาม where ใส่ข้างหน้าเนี่ยคุณถามได้หมด Where does John live ยังได้เลย Where does John live นะแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ถามกัน Where does John live จอห์นอาศัยอยู่ที่ไหน In Thailand Where does John live เห็นไหมมันต้องใส่อย่างเงี้ย คุณจะใส่อะไรข้างหน้าคุณใส่สิพวกนี้คุณอยากใส่ใส่เข้าไป ใส่ได้หมดเลยนะ คุณจะใส่ที่เรียนมา WH คุณจะใส่ลงไปได้หมดเลยก็ต่อประโยคได้เลย ถ้าถามว่า will you love me will you love me คุณจะรักฉันไหม Where will you love me คุณจะรักฉันที่ไหนเนี่ย เห็นไหมมันก็ไม่ใช่คำถาม มันต้อง when will you love me คุณจะรักฉันเมื่อไหร่ เห็นปะมันจะใส่ไปข้างหน้า แล้วแต่คำที่มันเหมาะกับประโยคเราก็ใส่ไป แค่นั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับว่า do does อย่างเดียวทั้งหมดยกแผงไว้เลยใส่ข้างหน้า นี่แหละคือเสน่ห์ของมันมันอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไปใส่ได้ เหมือนคำว่า what do you like เห็นไหม do you like do you like it do you like it คุณชอบมันไหม do you like it do you like it do you like my car คุณชอบรถฉันไหม ถ้าจะเอา what ใส่แบบ what do you like อะไรแหละที่คุณชอบ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันแค่นั้นเอง มันแค่นั้นน่ะคือมันต้องตอบใช่ไหมก่อน มันค่อยไปลง what where when why เข้าไปข้างหน้าเพื่อจะตอบว่าอะไรที่ไหนทำไมเมื่อไหร่ แค่นั้นเอง มันจะต้องเข้าไปอย่างนั้นนะครับ แต่คุณนี้ต้องไปฟัง2วิดีโอนั้นเท่านั้น มันถึงจะปลดล็อกได้เคลียร์ ตอนนี้มันจะเป็นเหมือนกินยาพาราหลายเม็ดอยู่ มันจะไมเกรนยังไม่ลง
กำลังเพิ่ม
ไมเกรนยังไม่ลงตอนนี้นะครับไมเกรนยังไม่ลงแน่นอนนะครับ
ค่ะ กำลังจูนอยู่ค่ะ
ไมเกรนยังไม่ลง แต่ว่าคุณบูมจะเป็นยังไง พอครูพูดอย่างนี้คุณบูมเห็นภาพยัง
ค่ะ
เคลียร์ไหมตอนนี้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมไหมอ่ะจากช่วงก่อนที่ครูเรียนกับครูโทนี่กับก่อนหน้านั้นคุณเข้าใจแบบต่างกันมากไหมเล่าให้เพื่อนฟังให้คนที่ไม่ได้เข้าเรียนได้เห็นสภาพเขาจะได้ตั้งใจเรียนถือว่าแบ่งปัน
เห็นค่ะ ต่างค่ะ ต่างค่ะ คือ EP 8 EP 8มันเคลียร์เยอะเลยค่ะ
เนี่ยฟังคุณบูมนะ
EP 8กับ9 EP 8กับ EP 9เคลียร์เยอะเลยค่ะ
มันจะได้แบ่งปันเพื่อน แล้วเพื่อนคนที่เขาไม่ได้เรียนบางคนเขาก็ไม่เข้าใจไงบางครั้งมันยังไม่เข้าใจถ้าครูสะท้อนบ้างไม่ใช่ฟังแต่ครูเขาอาจจะเบื่อแล้วเขาอยากฟังพวกเราสะท้อนหรือว่าลองเปิดใจดูซิเอาอีกดูซิครับว่ามันเคลียร์จะเข้าไปดูอีกก่อนอะไรอย่างเงี้ยพูดอีกสักหน่อยคุณบูมพูดหน่อยให้เพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนเขาได้เห็นภาพ
เพราะว่า EP 8อ่ะคือมันชัดเจนมากเลยสำหรับการตั้งคำถาม what
นะ ถือว่าดีไหมเป็นง่ายไหมสำหรับคุณบูมว่าง่ายไหมถือว่าง่ายไหม
มี what มี where ง่าย
ง่ายขึ้นเยอะไหมเอา
ง่ายค่ะ
ปลดล็อกได้จริงไหม
เยอะค่ะ
คิดว่าวิธีเนี่ย
เยอะค่ะใช่ของวิธีของอาจารย์โทนี่ง่ายค่ะสำหรับการตั้งคำถามหลายๆอย่าง
เยอะเลย แล้วการอธิบายของครูนี่เรียงลำดับดีไหมให้คุณได้เข้าใจได้ชัดเจนขึ้นไหมเห็นภาพหมดไหมตอนนี้คือตอนนี้ครูจับมาเคลียร์ให้เห็นแล้วแหละเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ค่ะ คืออาจารย์เรียงลำดับการสอนได้ดีค่ะ แล้วก็ทำให้เข้าใจเยอะเลยค่ะ ที่แบบไม่ค่อยเข้าใจนักเท่าไหร่ในการตั้งคำถาม ก็ทำให้เราเข้าใจเยอะขึ้น
อืม
อย่างวันเนี้ย don't talk do you talk now don't you talk now อันเนี้ยก็คือรู้แต่
อืม
don't talk แต่ว่าไอ้ do you talk กับ don't you talk เนี่ยคือการว่าคุณจะไม่พูดใช่ไหม
อืมอืม
คุณจะพูดใช่ไหมตอนนี้อะไรเงี้ยคืออันเนี้ยที่แรกก็ยังงงยังสับสน พออาจารย์อธิบายปุ๊บเนี่ย เคลียร์เลยค่ะ
สุดยอด
สามารถเอากริยาตัวอื่นมาแทนได้เลย
ใช่ไปของเธอใช่นี่แหละคืออยากให้เพื่อนนักเรียนได้สะท้อนด้วยแล้วคนที่ไม่ได้เรียนมานั่งเรียนในคลาสกับเราอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มีมุมมองเห็นว่าเออมันใช่ไหมเนี่ยน่าสนใจเนี่ยลองไปดูอีกซิอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็บอกอู้ยากอยู่นี่ว่าพอเรานักเรียนมาสะท้อนอีกเขาอาจจะให้เขาฉุกคิดกลับไปใหม่ไงมันก็จะเป็นการแบ่งปันเป็นการแบ่งปันให้เขาคนเดียวอธิบายมันอาจจะไม่เคลียร์ไงมันอาจจะทั้งครูและลูกศิษย์อธิบายเพราะมันเป็นคนละหน้าต่างไงครูเป็นหน้าต่างหนึ่งนักเรียนก็อีกหน้าต่างหนึ่งไงพอต่างคนอธิบายมุมมองความเข้าใจมันอาจจะเขาเรียกว่าการแบ่งปันมันอาจจะดีขึ้นนะครับการรับความเข้าใจในการอธิบายมันจะดีขึ้นนะครับครูมองอย่างเงี้ยคือจะเห็นคุณค่ามากขึ้นครับแล้วหลายคนที่คิดว่าอยากได้ภาษาอังกฤษเขาก็อาจจะกลับไปทวนใหม่ไปพยายามใหม่นะครับเนี่ยครูคิดอย่างเงี้ยนะซึ่งตรงนี้คุณบูมพูดในลักษณะของคนที่เขาในเลเวลภาษาอยู่ในระดับหนึ่งดีอยู่เลเวลภาษาครูดูแล้วคือเขาเรียนมาเยอะอยู่ครูว่าเขาศึกษามาระยะหนึ่งอยู่ในตัวครูที่สัมผัสเขานะครับแต่ว่าหลายอย่างมันก็ยังไม่เคลียร์มากเพราะไม่มีคนอธิบายเป็นเรื่องราวให้เข้าใจไหมครับคือมันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะมันก็เรียนเรียนเรียนไปแล้วก็ไม่ได้เรียงลำดับอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็เรียนข้ามเรียนผ่านอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับเรียนข้ามเรียนผ่านนะตรงนี้มันจะเห็นภาพขึ้นเยอะมันไม่ได้ยากเลยซึ่งตรงนี้คนที่ไม่ได้เคยเรียนวัดเนี่ยต้องกลับไปนะครับจะมาเข้าใจเป๊ะเลยไม่ได้เขายำกันทั้ง2 วันนะเขายำกัน2 วันยำกันเยอะอยู่ครับเขาเรียกว่าเอามาอะไรนะ
นี่เห็นพัฒนาการแล้วอะรู้สึกพี่บุ๋มเก่งขึ้นมากเลยแบบเคยชุดคำแบบเฮ้ยพลาดอะไรไปว่า2 วันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยว้าวอะ
เขามีแต่ว่ามันยังไม่ได้มีกิจกรรมได้เห็นเขา
ว้าวเลย อืม
ก็ได้อยู่เขาได้
อืมเสียงดังฟังชัดแบบมั่นใจกล้าพูดแบบเฮ้ย
แล้ว คุณนี่คุณบุ๋มเนี่ยเขาฟังภาษาอังกฤษครูโทนี่ตลอดนะแม้แต่ขับรถติดไฟแดงไปแล้วเขาไปนะเขาฟังนะเขาไปเลยนะเขาฟังตลอดนะแต่ก่อนเขาพูดขยายไม่ค่อยได้นะคุณนี่ตอนนี้เขาขยายได้ดีขึ้นเขาพูดรู้จักในประโยคหนึ่งว่าแมวก็แมวนั่นแมวนี่อะไรเขาเลยใกล้นั่นใกล้นี่ก็จะพูดไปเขาเริ่มขยายได้ขึ้นใช่ไหมใช่ไหมคุณบุ๋ม
อะ อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
พ่อครูสัมผัสเขาแล้ว
ใช่ค่ะ ข้างหลังข้างหน้าข้างหลังข้างๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มขยายได้น้อย
เขาไม่ได้พูดห้วนๆแข็งๆเอาคำมาชนกันเรียงเอาเองอย่างเงี้ยพอจะเอาคำมาโยนปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าบอกว่า coffee เอาโยนเอาจะร้อนจะเย็นจะหนาวเรียงเอาโลด คุยกับฝรั่ง coffee จะกินหรือไม่กินเออก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คุณบูมมากกว่านั้นแล้วซึ่งเออ
คุณนีนี่
ฮะ
คุณนีนี่ EP
จ๊ะ
8คุณต้องไปเรียน เพราะว่า what ทั้งหลาย what car what animal what restaurant what country คือแบบอันเนี้ยเคลียร์เคลียร์สำหรับการที่เรารู้จักมาก่อนเราเรียนมาก่อน
เออ เราจากคนไทยพูด
มันไม่ใช่ตำราของอาจารย์
อืม
เดี๋ยว
เลย
เดี๋ยวจบ
อืม
ทางอาจารย์ดีมาก
เดี๋ยวจบเดี๋ยว เดี๋ยวจบชั่วโมงนี้จะนั่งต่อเลยค่ะรู้สึกพลาดมากเลยแบบ
เออ เอาอย่างนั้นนี่อะไรเห็นไหม
รู้สึกผิด
นี่แหละเขาว่าการแบ่งปัน คุยไม่เขี่ยวันนี้คุณนี่ก็ว่าเออยังมีเวลาเป็นไรหรอกยังจะได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณนี่ก็ว่าเออไม่เป็นไรยังมีหลายวันอยู่หรอกมันว่างวิดีโอมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยพอเรามากระตุ้นกันเห็นไหมมันก็เข้าล็อกเราเห็นไหมเข้าล็อกเราเห็นไหมเออเข้าล็อกเรา
อือฮะ ไม่ถนัดอ่านไงไม่ถนัดตอบคำถามไงก็เลยแบบ
เออ ซึ่งตอนเนี้ยเคลียร์หมดเลยนี่แหละคือเคลียร์แล้วมันจะมีอีกจุดหนึ่งนะตอนเนี้ยต้องเข้าใจนะซัดใส่เลยเนี่ย
อืม
don't อันเนี้ย don't cry อย่าร้องไห้ Don't cry Do you cry now คุณจะร้องไหมตอนเนี้ยอยู่ทำไมร้องไปสิมันถึงเวลาจะร้องแล้วเนี่ย คือแบบจะให้แสดงให้ดูว่า
คุณนีนี่
อ๋อ
อันนี้แสดงละครให้ดูว่ามีเพื่อนคนหนึ่งมาให้รู้ว่าคนนี้เขาเศร้าจริงๆไม่เศร้าหรอก
เรา เรา เราจะต้อง เราจะต้องเปลี่ยนความคิดในการที่จะ
อาจจะต้อง
คิดประโยคต้องไปตามที่อาจารย์บอกเลยอย่างเช่น
เออ
สีอะไรคือรถของคุณ
ฟัง เออมันต้องอย่างนั้น
สีอะไรคือรถของคุณแต่
เออห้ามรถคุณเสียอะไรนะไม่ได้
สมัยก่อนที่เราเรียนกันน่ะ
เออ
ตอนที่เราเรียนกันเราก็จะพูดว่า รถคุณน่ะสี
รถของคน
คุณสีอะไร
อะไร
อือฮะ
มันจะทำให้คำถามเวลาเราเรียงประโยคเนี่ยจากข้างหลังมาข้างหน้าแต่ถ้าเรียนกับอาจารย์โทนี่เนี่ยจากข้างหน้าไปข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
ประโยค
ไปแนวเดียวกันหมดไปแนวเดียวกันหมด
เราเขียนประโยคง่าย
ต่อเลยแหละเดี๋ยวคงต้องเนี่ย EP นี้จบเดี๋ยวหมดเวลานี้เข้า
เออเอาดีๆเอาดีๆ
EP 8 EP 9 ของอา
แล้วจะรู้เราเห็นเลยคุณบูมเขาพูดได้ดีมากนะตอนเนี้ยแล้วเขาพูดได้ดีแล้วก็เขาค่อนข้างมีในประโยคเขารู้สึกว่ามันมีอะไรมาเติมด้วยมีแบบว่ามีบริบท
ใช่ ไม่เจอกัน2 วีคอะ
จริงจริง
ไม่เจอกัน2 ครั้งอะ2 วันอะแบบก้าวกระโดดไปแบบเฮ้ยเฮ้ยตกใจมากเก่งขึ้นมากเลยค่ะตบมือ
อ่า เพราะว่ามันค่อยๆปลดไง เออมันค่อยๆปลดมันค่อยๆปลดนั่นแหละมันจะขับเคลื่อนพวกเราทุกคนแหละมันจะขับเคลื่อนพวกเราทุกคนแหละมันไม่ใช่แค่คุณบูมหรอกหมายความว่าพวกคุณก็จะเก่งเหมือนกันแต่มันก็จะเป็นเวลาของมัน
ตบมือจริงๆชื่นชม ชื่นชม
มันจะเป็นเวลาของมันอย่างคุณอมพรไม่ใช่ไม่เก่งนะคุณอมพรคุณยายแหววเนี่ยตอนเช้าก็คุยทุกวันนี่นะโทรคุยกันด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่คุยนะครับเขาก็โทรคุยกันตอนเช้านะครับเขาฝึกอยู่นะครับหรือคุณอุ้ยเขาอาจจะไปซุ่มฝึกมาเราก็ไม่รู้ นะเราก็ไม่รู้ เออนะคราวนี้ครูโทนี่ตรงนี้จบแล้วนะครับ เอาเร็วๆสิคราวนี้ผมจะให้พูดภาษาอังกฤษนะเอาเร็วๆใครพูดได้ก็กดโฟนพูดเลยนะ อย่านอนพูดสิ
Don't sleep.
Don't sleep คุณจะนอนไหมตอนเนี้ย
Do you sleep now?
คุณจะไม่นอนใช่ไหมตอนเนี้ย
Don't you sleep now?
Don't you sleep now?
เออ Don't you sleep now อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอ้าว
Now. Don't you sleep now?
แล้วก็บอกว่า อย่ามานะ บอกสิ อย่ามาที่นี่นะ
Don't come. Don't come here.
เออ Don't come here อย่ามาที่นี่นะ คุณจะมาที่นี่ไหม
Do you come now?
Here?
Do you come here now?
Do you come here now คุณจะมาที่นี่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ได้
Do you come?
คุณจะไม่มาที่นี่ใช่ไหมตอนเนี้ย
Don't you come here now?
Don't you come here now?
เออ นั่นแหละ ไปใส่อารมณ์เอา คือการพูดภาษาอังกฤษเราใส่อารมณ์เราด้วยนะ เราถึงจะรู้ว่าบริบทมันออกอารมณ์ไหน เราต้องรู้อารมณ์อังกฤษด้วย ไม่ใช่อารมณ์มันเป็นแรงๆเราจะพูดธรรมดา I love you เราจะพูดเหมือนอาขยานไม่ได้นะ เรา love แบบไหนเราต้องอารมณ์ออกมา I love you มันมีหลายเลเวล I love you, I love you so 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 much I love you a little bit, I love you a little bit, I love you a little bit เอง ฉันรักคุณนิดเดียวเอง <laughs> เออต้องใส่อารมณ์เข้าไปนะครับ I love you so so much. Why ทำไมล่ะ Why I love you so so much? ทำไมเหรอฉันต้องรักคุณมากมายขนาดเนี้ย
I try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?